แล้ววันนี้ผมก็รักเมียมากสงสารมากครับเวลาเมียไปช้อปปิ้งแล้วร้อนเหงื่อแตกผมเลยเอาเงินเก็บนี่ซื้อนี่ให้เมียเมียเห็นแล้วต้องช็อกเพราะว่าผัวรักอะไรเช่นนี้เฮ้ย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 จะไปไหนถือพัดลมจะไปไหน
ไปตลาด
แล้วต้องเอาฮาตาลิไปทำไมไปขายเหรอ
บ้าไปตลาดก็ร้อนก็เปิดพัดลมดิ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องมานี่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 
ไม่เป็นไรอันนี้
<laughs>
กูสะดวกแบบนี้
ไม่ไม่ไม่สะดวกผัวฉันรับรู้ปัญหาของเธอแล้วจ้าว่าเธอไปเดินช้อปปิ้งแล้วร้อน
หลีกสิ
อ๋อหลีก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 
เดี๋ยวไปตลาดก่อน
เมียจ๋าฟังฉันให้ดีนะ
อะไร
เอาพัดลมตัวนี้ไปอ่ะแล้วจะเปิดยังไง
จะเปิดยังไงมันจะเรื่องอะไรของเธอมันเรื่องของฉัน
มันพกพาไม่ได้เสียบปลั๊กกลางแจ้งก็ไม่ได้
เนี่ย พกพาได้ แบกใส่ไหลไปก็ไปได้แล้วเนี่ย แม่ค้าก็ยืมปลั๊กสิอยากขายของกูก็กูยืมปลั๊กก็ให้ยืมไปสิ
<laughs> อ่ะไหนตอนนี้กลางแดดแล้วร้อนเลยเนี่ยเปิดสิ
ยังไม่ถึงตลาด
<laughs> มานี่มานี่มานี่เข้าบ้านมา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 
ทำไมชอบขัดขวางกูจังเลยวะ
ผัวมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรของมึงอีก
มาเร็ว <laughs> โอ้ฉลาดมากเลยจะสมกับเป็นเมียฉันดูซิพอเธอถืออันนี้ปุ๊บโอ้เธอดูตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยดูกล้ามใหญ่
แล้วมันไม่พกพาตรงไหน สวยและบึกบึน
เมียจ๋า
อะไร
ฉันมีของเซอร์ไพรส์เธออีกแล้ว
หยุด
นี่ นี่แหละครับเมียต้องรักผมขึ้นมาแน่ๆเลยเอ้ยน้องอย่าเข้ามานี่แหละครับคือสิ่งที่ผมซื้อมาเพื่อเมีย พัดลมแบรนด์จีสุไล ลูกไม่ได้อยากรู้หรอจ้าพ่อซื้ออะไรมาเนี่ยฮะนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมซื้อมาให้เมียเมียต้องรักผมมากยิ่งขึ้นแน่เลยดูแต่แต่ นี่แหละครับพัดลมยี่ห้อจีสุไรเป็นพัดลมพกพาที่อลังการที่สุดในโลกตอนนี้ เมียจ๋าเป็นไงชอบไหมนี่
อะไร อะไรอ่ะ
พัดลม เฮ้ยไม่ใช่อมพัดลมเปิดไม่เป็นละสิคนไม่เก่งเทคโนโลยีอย่างเธอเนี่ยฮะ
แล้วไง
นี่คือพัดลมแรงไหมจ๊ะ ทำไมทำหน้างั้นล่ะแรงไหมผัวถามเนี่ยฮะ
ชอบตัวใหญ่มากกว่า
อ่ะเร่งให้สุดเร่งให้สุด
เออดีงั้นเดี๋ยวกูสระผมเอาเป่าถ้ามันแรงดีจริงผมกูต้องพลิ้ว
ไหนพิ้วไหม
พลิ้วปะล่ะ
พิ้วอยู่นะแต่ผมเธอมันผมหนา
อ่ะกูผิดอีกอันนี้สรุปไม่เหมาะกับคนผมหนา
อันนี้มันไม่ใช่ไดร์เป่าผม
อ้าวก็ถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็ต้องใช้ได้ดิก็เป็นลมเหมือนกันน่ะ
อันนี้ <laughs> ดูสิแรงไหมล่ะแรงไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ เออ
เนี่ยเวลาเธอไปเดินตลาดเนี่ยเย็น <laughs> จมูกบานขึ้นเยอะเลยจ้า
กูรู้แล้วอันเนี้ยไม่ดีเพราะอะไร
เพราะ
แรงเกินแล้วขนตากูกระพือ
<laughs> แรงสุดเปิดได้ชั่วโมงหนึ่งเขาบอก
แล้วมึงชาร์จได้ยัง
ยังก็เดี๋ยวต้องชาร์จก่อน
เนี่ยเดี๋ยวยี่สิบนาทีก็ดับ เดี๋ยวพอเวลาดับทำไปทำมาเดี๋ยวกูก็วีนอีก
<laughs> แล้วไม่ชอบเหรอจ๊ะอันนี้ผัวซื้อมาให้เนี่ย
ก็ตอนนี้ผมกับขนตาพันกันแล้วเนี่ย
เมียจ๋าสรุปงวดนี้ให้ผัวกี่ดาว
ให้สองที
สองที แล้วแล้วถ้าดีดีมากให้กี่ที
เอาพัดลมตัวนี้มัดรวมกัน
อ่า
แล้วก็ยัดเข้าไป
<laughs> แล้วลูกคลอดออกมาเป็นอะไรล่ะจ๊ะเป็นโลหะไหมจ๊ะ
ลูกก็เป็น robot
โอ้ดีจังเลยมีลูกด้วย เอ ไอ ให้กี่ดาวดีจ๊ะผัวรักเมียขนาดนี้
เอาไปดาวเดียวพอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเหลือง
โอ้โห
เดี๋ยวมันละเหลือง
ร้อนใจเปิดพัดลมให้เย็นใจดีกว่าโอ้
เหรอ
อย่างกับพายุ